รู้ไหมครับว่ามีสัตว์ตัวหนึ่งที่เหมือนเอาหลาย ๆ อย่างมายำรวมกันใช่ละฮะ มันคือตุ่นปากเป็ดนั่นเอง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสุดแปลกแห่งทวีปออสเตรเลียที่โลกจะต้องทึ่ง สิ่งแรกที่เห็นก็คือปากเป็ดที่แบนและนุ่มนิ่ม แต่ปากนี้ไม่ได้เอาไว้ร้องนะฮะ เพราะมันเต็มไปด้วยตัวรับสัญญาณไฟฟ้าที่ช่วยให้มันหาเหยื่อใต้น้ำได้ในความมืด นึกภาพเหมือนคุณจะกินอาหารแล้วต้องเอาปากจูบพื้นไปเรื่อย ๆ นั่นแหละฮะสองสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่วางไข่แม่งโคตรผิดกฎชีววิทยาเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายเนี่ยจะออกลูกเป็นตัวครับ ตุ่นปากเป็ดเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงไม่กี่ชนิดที่ออกลูกเป็นไข่ หลังจากนั้นลูกตุ่นก็จะเลียกินน้ำนมที่ซึมออกมาจากผิวหนังของแม่ ใช่ครับ เพราะมันไม่มีหัวนม ลูกตุ่นน้อยจะต้องเลียกินนมที่ซึมออกมาจากผิวหนังของแม่ เหมือนดื่มน้ำหวานจากเหงื่อ โอ้โห โคตรประหลาด คิดดูสิครับว่าชีวิตวัยเด็กมันว้าวแค่ไหน สาม มันเป็นสัตว์มีพิษ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพิษเนี่ยมันหายากสุดๆเลยนะฮะ ตัวผู้เนี่ยมีเดือยพิษแหลมคมอยู่ที่ขาหลัง แม้ว่าพิษนี้ไม่ทำอันตรายกับคนถึงชีวิต แต่มันก็เจ็บปวดสาหัสใครเผลอไปเล่นด้วยต้องระวังนะครับ มันทำให้คุณร้องไห้ได้เลย สรุปแล้วตุ่นปากเป็ดก็คือนักสู้ผู้แปลกแยกครับ มีทั้งปากเป็ดวางไข่ มีพิษ มีเรดาร์ไฟฟ้า เป็นสัตว์ที่สมควรได้เป็นเจ้าของฉายาโคตรพิเศษจริง ๆ